กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมนะฮะจากทางช่อง Mystery detective นะครับผมก็สำหรับในรายการ Mystery detective ในวันนี้นะครับผมก็ยังอยู่ในช่วงของรายการ Mystery Manga นั่นเองนะครับผมก็สำหรับในรายการ Mystery Manga ใน EP นี้นะครับก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับผมก็สำหรับในวันนี้เนี่ยนะครับผมนะฮะจะพาทุกคนเนี่ยมาดูมังงะอีกเรื่องนะครับเป็นมังงะสปินออฟของเรื่องคินไดอิจิอีกเช่นเคยนะครับผมถ้าใครเคยดูช่องผมนะครับผมนะครับเคยรีวิวมังงะสปินออฟของคินไดอิจิเนี่ยมาทั้งหมดแล้ว 2 ครั้งนะครับผมครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นมังงะสปินออฟที่มีชื่อเรื่องว่าสล็อตอาเคจิกับคดีฆาตกรรมปริศนานะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมได้รีวิวไปสดๆร้อนๆเลยนั่นก็คือทากาโต้กับคดีฆาตกรรมปริศนานั่นเองนะครับผมและนี่นะครับก็จะเป็นมังงะสปินออฟอีกเรื่องหนึ่งนะครับของคินไดจินั่นเองนั่นก็คือเรื่อง คินไดจิกับทิปปั่นป่วน 1 คืน 2 วันนั่นเองนะครับผมก็สำหรับมังงะเรื่องคินไดจิกับทิปปั่นป่วนเนี่ยมีทั้งหมด 3 เล่มจบนะครับผม และไอความพิเศษของเรื่องคินไดจิกับทิปปั่นป่วนเนี่ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งนั่นก็คือไม่ใช่อาจารย์คนวาดคนเดียวกันนะครับผมคือถ้าใครเคยอ่านมังงะเรื่องคินไดจิเนี่ยก็คงจะรู้เนาะว่าอาจารย์คนวาดเนี่ยก็คืออาจารย์ฟูมิยะซาโตะนั่นเองนะครับผมแต่สำหรับเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่อาจารย์ฟูมิยะซาโตะเป็นคนวาดนะครับผมแต่เป็นอาจารย์อาวะบาโกะนั่นเองนะครับผมถ้าผมอ่านชื่อผิดเนี่ยก็ขออภัยนะครับผมคือเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นอาจารย์อาวาบาโกะเนาะเป็นคนวาดนะครับผมโดยอาจารย์เซมรุอามางิกับอาจารย์ฟูมิยะซาโตะเนี่ยก็จะเป็นคนแต่งเนื้อเรื่องเล่มนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับผมคือน่าจะเป็นเรื่องแรกหรือว่าเป็นเรื่องที่2นะครับผมที่ให้อาจารย์ท่านอื่นเนี่ยมาวาดนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดเนาะก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือสารวัตรอาเคจิกับคดีฆาตกรรมปริศนานะครับผมที่จะเป็นอาจารย์คนอื่นมาวาดนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับในครั้งนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับผมเรามาดูตัวรูปเล่มกันเลยดีกว่านะครับผมเรามาดูตัวปกนอกกันนะครับผม ก็สำหรับเรื่องคินไดจิกับทิปปั่นป่วนนะครับ กับทิปปั่นป่วน1วัน2คืนเนี่ยก็มีราคาอยู่ที่65 บาทนั่นเองนะครับผม
นี่ครับก็จะเป็นเจ้าคินไดจิฮาจิเมะอันนี้ก็จะเป็นนานาเซมิยุกินั่นเองนะครับผมเห็นไกลๆนี่คือใครผมน่าจะรู้นะแฟนๆคินไดจิทั้งหลายนี่ก็จะเป็นสารวัตรอาเคจิเนาะโอ้โหมาแค่แบบเป็นตัวโง่ๆเป็นแบบตัวง้อยมากเลยอันนี้ตอนแรกๆเนี่ยผมมองไม่ออกนะว่าเป็นใครพอมองไปมองมาอ๋อผู้หมวดเคนจิเนาะผู้หมวดเคนโมจิ นี่ครับ
ก็ดูตัวปกนอกนะครับผมถือว่าสวยงามนะครับผม นี่คือสันนะครับผม นี่คือสารนะครับ นี่คือตัวปกหลังนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นตัว เนื้อเรื่องย่อนะครับผมเป็นตัวเนื้อเรื่องย่อนั่นเองนะครับผมก็อันนี้ก็จะมีไอตัวแฟนทอมถ้าจำไม่ผิดเนาะมันชื่อแฟนทอมตัวร้ายจากเรื่องคดีฆาตกรรมโรงละครโอเปร่าเนาะ ถ้าผมจำชื่อตอนไม่ผิดเนาะอันนี้ก็จะเป็น ปีศาจหิมะ ผมจำชื่อตอนไม่ได้ป่ะแต่ผมจำได้เนาะนี่ก็จะเป็นเจสันอันนี้รู้สึกจะเป็น เรื่องอะไรวะ จำไม่ได้อันนี้คุ้นๆนี่ครับก็ โดยปกนอกครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับราคา65 บาทเนาะ โดยภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับผมรูปเล่มก็จะเป็นรูปเล่มแบบบางนะครับผมบางแบบบางเลยแหละ นี่ครับ ฟืบ โดยภายนอกครับก็จะมีเหลืองๆนะครับผมก็เป็นกระดาษเหลืองนั่นแหละนะครับก็จะเหลืองแค่ช่วงบนเนาะช่วงล่างๆก็ยังไม่เหลืองนะครับผมก็จะเหลืองแค่ช่วงบนนั่นเอง เรามาดูตัวปกในกันเลยดีกว่านะครับผม ฟึบ ก็ไม่มีอะไรนะครับผมตัวปกในก็จะเป็นสีชมพูหวานแหววนะครับผม นี่ครับนี่ก็จะเป็น ความคิดเห็นของอาจารย์อาวาบาโกะนะครับผมอาวาบาโกะ นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม โดยปกนอกเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับผม โดยเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อเรื่องแบบแนว comedy นะครับผมสำหรับเรื่องนี้เนาะก็จะเป็นแนว comedy จ๋าเลยแหละ ก็จะเป็นแบบคือถ้าใครอ่านแบบใครอ่านมังงะของคินไดจิเนี่ยก็จะเป็นแนวเข้มๆใช่ไหมถ้าคุณมาอ่านเรื่องนี้เนี่ยคุณต้องถอดสมองมาอ่านนะครับผม จะเป็นแบบแนว comedy จ๋าเลยแหละ โดยลายเส้นเนี่ยก็จะเป็นลายเส้นแบบออกแนวน่ารักตะมุตะมิเนาะ นี่ครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับก็จะมีการเอาตัวร้ายนะครับเอาตัวร้ายของภาค27เล่มจบเนี่ยมายำเละเลย คือถ้าใครเคยอ่านภาค27เล่มจบเนี่ยก็จะแบบคุ้นหน้าคุ้นตาเนาะว่าตัวละครนี้มันคือตัวอะไรกันแน่นะครับผม นี่ครับโอ้ ถ้าใครเคยอ่าน27เล่มจบก็คงน่าจะแบบ ต้องแบบมีฮา ก็สำหรับเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบแนวเบาสมองเนาะ นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผม กระดาษนะครับก็จะเป็นกระดาษบลูฟนะครับผม นี่ครับก็ไม่มีอะไรมากครับผม เปิดแค่นี้พอเปิดแค่นี้พอเรามาดู วันตีพิมพ์ผลิตเลยดีกว่านะครับผม วันตีพิมพ์ผลิตวันที่เท่าไหร่เอ่ยนะ นี่ครับ ตีพิมพ์วันที่30นะครับปี2017นะครับผมถือว่าก็ประมาณกี่ปีอะปีนี้2022ก็ประมาณ5ปีแล้วเนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับผม นี่ครับก็ไม่มีอะไรครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นการโปรโมทการ์ตูนคินไดจินะครับผม อันนี้ก็จะเป็นภาค R เนาะอันนี้ก็จะเป็นภาคฉลองครบรอบ20ปี ก็ไม่มีอะไรครับผม ผ่านไปเล่มหนึ่งเรามาดูเล่ม2กันเลยครับผมปกนอกนะครับผมราคา65 บาทนะครับ นี่ครับ ก็มันมีอะไรครับผม นี่ก็จะเป็นเล่มจบนะครับผมเป็นฉบับจบนั่นเอง นี่ครับราคา65 บาท ถ้าใครจะมาแบบจริงจังในการอ่านเรื่องนี้เนี่ยก็แนะนำนะต้องถอดสมองมาอ่านนะสำหรับภาคนี้เนี่ยภาคไอที่ป่วนเนี่ยต้องมาพักสมองอ่านนั่นแหละ ผม โดยภาครวมนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาคที่ จะเรียกว่าเป็นภาคเบาสมองได้นะครับผมคือผมคิดว่าถ้าคุณอ่านมังงะเรื่องคินไดจิเนี่ยก็จะเป็นแบบแนวเข้มๆใช่ไหมแล้วคุณมาอ่านเรื่องนี้เนี่ยมาแบบมาขั้นกลางเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะแบบ เบาสมองเนาะแบบเป็นการผ่อนคลายสมองนั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าดีโอเคใช้ได้นะครับผม นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรครับผม นะขออนุญาตเก็บ ปกก่อนนะครับผมขออนุญาตเก็บปกก่อนนะครับ ก็เก็บปกเสร็จแล้วก็ขออนุญาต ใส่ซีลก่อนนะครับผมใส่ถุงซิปล็อกเหมือนเดิมนะครับผม
ก็สำหรับเรื่องนี้มันก็เป็นเล่มบางเนาะผมก็จะใส่ทีเดียวเลย3เรื่องเนาะ3เล่มเลยใส่ทีเดียว3เล่มไปเลยเพราะว่าเล่มมันบางไง ปึ๊บ แล้วก็เล่มสุดท้าย อยากพลิกลง
อ่ะนี่ครับผมก็เก็บใส่ถุงซิปล็อกเช่นเคยแล้วนะครับผมใส่ถุงซิปล็อกแล้วนะครับผม นี่ครับ ก็ สำหรับตัวผมนะครับสำหรับภาคนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะ เอาไว้แบบ เวลาคุณเครียดเนี่ยก็มาอ่านเรื่องนี้เนาะแบบจะได้แบบเบาสมองนั่นเองนะครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปการรีวิวมังงะสปินออฟอีกเรื่องหนึ่งของคินไดจินะครับผมนั่นก็คือเรื่องคินไดจิกับทริปปั่นป่วน1คืน2วันนั่นเองนะครับผมก็ มีแค่นี้แหละครับก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็ถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย ฟิว